วันนี้ วันดีวันสำคัญนะครับ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันคล้ายวันประสูติของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ เช่นเคยครับ พวกเราเหล่าจิตอาสาอารมณ์ดี กลุ่มสยามโสภารวมถึงผู้ที่มี หัวใจรักในสถาบันได้รวมกัน วันนี้พวกเราได้ ทำอาหารกล่องเพื่อแจกประชาชนในวันสำคัญวันนี้ครับ รอบนี้เราทำเป็นผัดหน่อไม้ไก่กะเพราครับ แล้วก็มีบะหมี่เป็ดเช่นเคยนะครับ แล้วก็มี บะหมี่หมูกรอบต่างๆ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ ที่พวกเราได้รวมตัวกัน ตลอดเวลากิจกรรมที่ผ่านมาตลอดทั้งสองปีเนี่ย เราได้ร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็เริ่มมีกลุ่มผู้ที่ให้ความสำคัญหรือเห็นประโยชน์จากกิจกรรมนี้เริ่มที่จะเข้ามาสนับสนุนมากขึ้นครับ เช่นไม่ว่าจะเป็นกล่องนะครับ กล่องเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะครับ ซึ่งสนับสนุนทำกล่องบรรจุให้เราอย่างสวยงามนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์พวกหน่อไม้เกษตรกรที่เขาปลูกหน่อไม้ เขาก็ส่งหน่อไม้มาให้เรา บางท่านก็เดินทางมาจากไกลครับ มาช่วยแรงนะครับ ซึ่งทำให้ทุกคนที่มาในวันนี้รู้สึกมีความสุขที่เราได้สืบสานรักษาต่อยอดนะครับ รวมทำกิจกรรมดีๆ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ในนามตัวแทนกลุ่มรักพ่อหลวงนะครับ พวกเรา วันนี้มาทำกิจกรรมนะครับ งานวันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้เรามารับส่งประชาชนออยู่ที่หน้ามอธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็มาบริการอยู่ที่โรงเรียนศูนย์ข่าวนี่คือบริการส่งอาหารด้วย และส่วนทางหน้าธรรมศาสตร์เรามีรับส่งฟรี มีน้ำดื่มแจกฟรีนะครับ ถ้ามีงานวันสำคัญสำคัญทุกงานนะครับ เราจะมารวมตัวกันอย่างนี้แหละครับ จะเจอพวกเรากลุ่มรักพ่อหลวงตลอดครับ
วันนี้คุณโป๊ปได้มาช่วยกิจกรรมครั้งแรก อยากถามความรู้สึกครูโป๊ปนะครับ ว่าวันนี้ที่ได้มาครั้งแรก
ฮะ
มาเจอบรรยากาศแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
อิ่มเอมแล้วก็สนุกเอ่อเพลินดีครับ เรามาลงใจลงกายครับ ลงแรงลงกายแล้วก็เป็นจิตอาสาตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับเราได้แบ่งปัน แบ่งปันตรงที่ว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ตรงกับ อ่าพระองค์ท่านอยากให้ประเทศชาติ ให้คนไทยเราเนี่ยมีการหลอมรวมจิตใจกันครับแบบที่เราเห็นในตอนเนี้ยครับที่ทั้งจิตอาสาอารมณ์ดีแล้วก็สยามโสภาร่วมมือกันเพื่อแบ่งปันให้กับผู้คนครับครับ
มีความรู้สึกอย่างไรหรือคิดอย่างไรครับในการพาลูกมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
อ๋อ โอเค ก็อยากจะให้ลูกอะค่ะได้ซึมซับนิสัยที่ดี แล้วก็ทำความดีเพื่อในหลวงอะค่ะ แล้วก็อยากให้ เขามี เขาเรียกอะไรอะ ฝึกจิตสำนึกที่ดี แล้วก็รักเมืองไทย รักคนไทย ก็ปกติเราเคยจะไปรับเสด็จด้านหน้า อะไรเงี้ย ก็จะเห็นแต่ว่าเวลาเขามีแจกอาหารพระราชทานค่ะ ได้มาลองเป็นเบื้องหลังดูบ้าง ก็รู้สึก เอ่อ เขามีการทำงานที่แบบ เอ่อ เป็นกระบวนการ แล้วก็สนุกสนานอีกแบบหนึ่งค่ะ อีกรูปแบบหนึ่ง
วันนี้ผมก็ได้ชวนเพื่อนมาทำกิจกรรมร่วมกับผมด้วยนะครับ เพื่อนรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมเป็นครั้งแรกครับ
ครับก็รู้สึกดีครับโดยปกติผมก็เป็นคน เอ่อทำพวก ซี เอส อาร์ หรือว่าพวกจิตอาสาอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนมากก็จะเน้นไปกับทางโรงเรียนที่ห่างไกลความเอ่อความเจริญนะครับหรือโรงเรียนชนบทหรืออยู่บนดอยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอ่อจิตอาสาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้เคยไม่เจอเพื่อนกันมานานนะครับแล้วก็เห็นเอ่อจิตอาสามารวมตัวกันนะครับก็ถือว่าดีใจนะครับแทนภาคประชาชนนะครับที่ได้รับในส่วนของตัวอาหารนะครับจากจิตอาสากลุ่มนี้ที่ได้ทำให้กับทุกท่านนะครับได้ได้รับประทานกันนะครับในช่วงที่รอรับเสด็จในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในปีนี้นะครับ
สองร้อยสิบเจ็ด ครับ
ครับก็ถือว่ายินดีนะครับแล้วก็ชื่นชมจิตอาสาทุกท่านในวันนี้ครับครับผมครับ